Top of the World ในวันนี้นะครับ ตามเราไปเที่ยวญี่ปุ่น ที่เมืองต่างๆ จากโตเกียวถึงเกียวโต ฟังเรื่องราวประวัติศาสตร์ของการปกครองแบบบากุฟุ ที่มีโชกุนปกครองญี่ปุ่น พาคุณนั่งเรือออกไปชม เทศกาลที่หาชมได้ยาก ซึ่งหนึ่งปีมีครั้งเดียวอย่างเทศกาลอุไกใช้นกกาน้ำจับปลาอายุ และเทศกาลไหว้บรรพบุรุษที่เรียกกันว่าเทศกาลโอบงที่เกียวโต เที่ยวธรรมชาติที่สวยงามและนั่งรถไฟสายโรแมนติกของญี่ปุ่นจากเกียวโตถึงนารา สวัสดีครับ ท่านผู้ชมรายการ Top of the World ทาง Top News ครับ วันนี้ผมตะเกิงสมทรัพย์มานำเสนอเรื่องราวการท่องเที่ยวที่ญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าพวกเราเนี่ยได้ออกเดินทางไปยังประเทศญี่ปุ่น ในช่วง สองสาม เดือนมานี้เนี่ยหลายรอบกันแล้วนะครับ ก็อยากจะนำเรื่องราวที่ญี่ปุ่นเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังหลังจากที่ในช่วงเมื่อวานนี้นะฮะคุณวิเทียนมุตตามระก็ได้พูดคุยถึงเรื่องของการท่องเที่ยวที่ขั้วโลกเหนือไปแล้วนะฮะแล้วก็รวมทั้งทริปญี่ปุ่นที่น่าสนใจนะฮะไม่ว่าจะเป็นทริปใบไม้เปลี่ยนสี ซึ่งจะเป็นใบไม้เปลี่ยนสีช่วงแรกของญี่ปุ่นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน แล้วก็ใบไม้เปลี่ยนสีที่มีคุณหมอกล้องร่วมเดินทางไปด้วยนะครับ ซึ่งอีกสักครู่หนึ่งผมจะมาให้รายละเอียดเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมนั่งอยู่ที่ห้องพักในโรงแรมที่ฮานอยเวียดนามนะครับ เนื่องจากว่าพอกลับมาจากญี่ปุ่นเนี่ยก็เดินทางต่อมาที่ฮานอยเลยเพื่อที่จะมาสำรวจเส้นทางการท่องเที่ยวที่น่าสนใจ ซึ่งจะนำเสนอให้กับทุกท่านได้ทราบในวันอาทิตย์หน้านะฮะ ส่วนอาทิตย์นี้เนี่ยจะขออนุญาตสรุปทริปการท่องเที่ยวของ Around the World นะฮะกับสมาชิกที่เดินทางไปญี่ปุ่นกันเนี่ยในทริปที่ผ่านมาก็คือทริปที่เราเดินทางไปชมเทศกาลกราบไหว้บรรพบุรุษของญี่ปุ่นนะฮะที่เรียกกันว่าโอบงนะฮะซึ่งเป็นเทศกาลหยุดยาวของชาวญี่ปุ่นในช่วงกลางเดือนสิงหาคมนะฮะแล้วก็มีพิธีมีกิจกรรมมีขบวนแห่มีสิ่งต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นที่เกียวโตนะฮะแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งวันที่เราไปชมนั้นก็จะเป็นวันที่เขาจุดไฟบนภูเขานะฮะซึ่งเขาไม่ได้จุดมาสองปีแล้วนะฮะเพราะว่าสถานการณ์โควิดนี่เป็นครั้งแรกในรอบสองปีนะครับในรอบสามปีที่มีการจุดไฟบนภูเขาตามประเพณีซึ่งทำติดต่อกันมาเนี่ยหลายร้อยปีเลยทีเดียวนะครับ คณะของเราเนี่ยนะฮะก็ออกเดินทางจากกรุงเทพนะครับ ก็ไปลงที่นาริตะนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ การบินไทยเนี่ยก็เหมือน เอ่อเดินทางไปกับ เอ่อเพื่อนบ้านนะฮะญาติสนิทมิตรสหายเดินทางกันไป เรื่องของการบินไทยเดี๋ยวมาไว้พูดกันตอนท้ายสักนิดหนึ่งนะฮะ คณะของเราเนี่ยบินไปถึงที่ นาริตะ แล้วก็ออกเดินทางจากตัวเมือง จากสนามบินนาริตะเนี่ย ผ่านโตเกียวผ่านโยโกฮาม่าไปเลยครับ เพื่อที่จะไปเมืองคามากุระนะครับ สาเหตุที่ เราจัดทริปแบบนี้เนื่องจากว่าเป็นทริปที่พาทุกท่านเนี่ยท่องธรรมชาติ สัมผัสประเพณีวัฒนธรรม แล้วก็ตบท้ายด้วยช้อปปิ้งนะฮะ ไปที่เมืองคามากุระเนี่ยหลายท่านก็คงจะคุ้นเคยกับ หลวงพ่อโตนะฮะ ไดบุตสึขนาดใหญ่ ซึ่งท่าน นั่งอยู่กลางแจ้งเนี่ยมาเป็นเวลาหลายร้อยปีนะ อันนั้นก็คือ ภาพลักษณ์ ไม่ใช่เฉพาะของคามากุระนะฮะ แทบจะเป็น หลวงพ่อ ที่มีเป็นไอคอนของญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้ พอเห็นหลวงพ่อองค์นี้ปั๊บ นึกถึงญี่ปุ่นเลย เราเห็นภาพหลวงพ่อองค์นี้เนี่ย มาหลายสิบปีนะฮะ ปัจจุบันที่เมืองไทยเนี่ยก็มีการ สร้าง เลียนแบบขึ้นมาด้วยศรัทธาที่สูงยิ่งนะฮะ ทางภาคเหนือนั่นก็สวย ดูเผินๆนี่นึกว่าญี่ปุ่นเลยนะฮะ ที่คามากุระเนี่ยนะครับ ต้องเรียนให้กับทุกท่านได้ทราบว่า เป็นเมืองที่น่าสนใจมาก ที่นี่เนี่ย หลายท่านคงทราบว่ามันเป็น เมืองหลวงแห่งหนึ่งของ ญี่ปุ่น แล้วก็ที่นี่เป็นที่เกิดของ ระบบการปกครองที่เรียกกันว่าบาคุฟุนะฮะ หรือทหารนะฮะ แล้วก็มีโชกุนองค์แรก อยู่ที่นี่นะฮะ ประวัติศาสตร์ของคามากุระเนี่ยน่าสนใจมาก ผมจะเอ่ยสองสามเรื่องให้ท่านฟัง ก็คือมีโชกุนองค์แรกขึ้นที่นี่ ระบบการปกครองแบบโชกุนแบบบาคุฟุก็เกิดขึ้นที่นี่นะครับ แล้วก็ ในยุคที่ คามากุระเนี่ยเขา ปกครองญี่ปุ่นเนี่ย มันเป็นช่วงที่ จีนบุกญี่ปุ่นนะฮะ ก็คือ มองโก ส่งกองทัพเรือเนี่ยมาบุกญี่ปุ่น ในช่วงที่ ญี่ปุ่นมีโชกุน อยู่ที่คามากุระพอดี แล้วโชกุนองค์นั้นเนี่ย ก็ได้ทำการต่อสู้กับ จีนนะฮะ แล้วก็ทำให้ชนะ สามารถที่จะชนะจีนได้ แล้วก็ทำให้โฉมหน้าของญี่ปุ่นเนี่ยยังคงเป็นญี่ปุ่น แบบเนี้ยมานมนานนะฮะ ชัยชนะในครั้งนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นด้วยสาเหตุสองเรื่อง เรื่องแรกก็คือโชกุนเนี่ย นับถือศาสนาพุทธนิกายเซนนะครับ ซึ่งพุทธศาสนานิกายเซนที่พวกเรารู้จักกันดีเนี่ย ได้ถูกนำมาจากจีนนะฮะโดยพระภิกษุ ชาวญี่ปุ่น เมื่อนำมาแล้วเนี่ยเอาไปเผยแพร่ที่เกียวโตแต่ไม่สามารถที่จะได้รับความนิยมเพราะว่าที่เกียวโตเนี่ยมีพระพุทธศาสนานิกายอื่นๆที่ เป็นที่นิยมอยู่แล้วนะฮะอย่างเทนไดอย่างชินงอนนะฮะ อยู่ที่นั่นอยู่แล้ว ท่านก็เอานิกายเซนเนี่ย มา ลงหลักปักฐานที่คามากุระปรากฏว่า คนที่ คามากุระเนี่ยชื่นชอบเพราะที่นี่เป็นพวกนักรบก็คือซามูไรเพราะนั้นนิกายเซนก็กลายมาเป็น ศาสนามาเป็นที่นับถือของพวกนักรบหรือว่าพวกซามูไรนะครับ เซนถือว่า ประดิษฐานขึ้นที่คามากุระแห่งนี้แหละกระจายไปทั่วญี่ปุ่นแล้วก็เป็นที่รู้จักกันดี โชกุนองค์นั้นเนี่ยยังหนุ่มแน่นนะฮะ แล้วก็ เมื่อได้ข่าวว่าจีนยกทัพมาเนี่ยก็เกิดความ ไม่มั่นใจเป็นความกลัวอยู่ในจิตใจลึกๆก็ไปปรึกษาอาจารย์เซน อาจารย์เซนก็สอนนะฮะสอนวิธีการที่จะให้ขจัดความกลัว สุดท้าย ก็ได้หลักคิดทางเซนเนี่ยขจัดความกลัวออกไปทางจิตใจแล้วก็มีสมาธิในการทำศึกสงครามกับ มองโกซึ่งยกพล ข้าม แผ่นดิน นะฮะ มาจากจีนผ่านเกาหลีแล้วก็พุ่งเป้ามาที่ ญี่ปุ่น แต่สิ่งที่ทำให้ ญี่ปุ่น หรือว่าสิ่งที่ทำให้จีนแพ้เนี่ย ก็คือในระหว่างที่กองทัพเรือของจีนข้ามทะเลมาเนี่ย มันก็เกิดฝนฟ้าเกิดพายุพัดถล่ม กองทัพเรือของจีนเนี่ย ราบคาบไปเลย คนญี่ปุ่นก็เรียกเหตุการณ์ครั้งนั้นว่า มันเกิดสิ่งที่เรียกว่ากามิคาเซ่นะฮะก็คือลมสวรรค์ ลมเทพเจ้า มาพัดให้ กองทัพเรืออันเกรียงไกรของมองโกเนี่ยต้องพ่ายแพ้ไปเพราะฉะนั้นคำว่ากามิกาเซ่ที่พวกเรารู้จักกันดีเนี่ย เกิดขึ้นในสมัยคามากุระนะแล้วก็นิกายเซนเห็นไหมฮะ และนอกจากนั้นก็เซน ก็นำมาซึ่งน้ำชาหรือว่าชา ที่คนญี่ปุ่น ชื่นชอบกันเนื่องจากว่าในยุคนั้นเนี่ย ญี่ปุ่นนั้น พูดง่ายว่าส่งคนเก่งๆส่งพระไปเรียนรู้ไปซึมซับเอาประวัติศาสตร์เอาความรู้เอาวัฒนธรรมประเพณีจากจีน มาใช้ที่ประเทศของตัวเองนะครับ ดังนั้นคามาระคามากุระจึงเป็นเมืองที่น่าเที่ยวนะฮะเราก็ได้ไปกราบไหว้หลวงพ่อ ไดบุตสึนะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็เดินทางต่อไปนะฮะ ไปที่ เมืองกิฟูนะฮะ เราไปที่กิฟู ที่กิฟูเนี่ยมันก็จะมี ประเพณีโบราณนะวิถีชีวิตโบราณของคนญี่ปุ่น ซึ่งทำต่อเนื่องกันมาเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย ปี นั่นก็คือการที่ชาวประมงเนี่ย เลี้ยงนกกาน้ำนะฮะ ซึ่งเป็นนกคอยาวๆเหมือนเป็ดนะครับ แต่คอเขาจะยาว เขาเลี้ยงขึ้นมาเพื่อที่จะ ให้เป็นผู้ช่วยในการจับปลาอายุหรือว่าปลาที่อยู่ในแม่น้ำที่ไหลผ่านกิฟู นะเพราะว่า ไอ้เจ้านกตัวเนี้ย มันสามารถที่ลงไปว่ายใต้น้ำได้แล้วไปหากินปลา นะพอกินปลาขึ้นมาเนี่ย คนญี่ปุ่นสมัยโบราณก็หาวิธีที่จะ ใช้นกไปจับปลาแล้วตัวเองก็เอาปลาออกมาจากปากนกนะฮะ หนึ่งก็ต้องเลี้ยงต้องฝึกสองก็ต้องใช้บ่วงเล็กๆเนี่ยไปรัดตรงคอเอาไว้นะฮะเพื่อไม่ให้ปลาเนี่ย ถูกกลืนลงไปในท้องของนก นะฮะถ้าเป็นปลาตัวเล็กนกก็กินได้ถ้าเป็นปลาตัวใหญ่ ชาวประมงก็เอาขึ้นมาแล้วก็ล้วงปลาออกจากคอของนกนะฮะแล้วก็นำไป นำไปทานหรือว่านำเข้าไปมอบให้โชกุน หรือให้จักรพรรดินะอันนั้นก็เป็นประเพณีที่เขาทำกันมา ประเพณีเนี้ยก็แพร่จากญี่ปุ่นกลับไปยังจีน คือตอนแรกเนี่ยก็นึกว่าจีนถ่ายทอดมาเพราะที่จีนก็มีวิธีนี้ แต่บันทึกของ เอ่อบรรดาราชวงศ์เมื่อประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อย ปีที่แล้วบอกว่า คนจีนได้มาเห็นชาวญี่ปุ่น ทำการจับปลาด้วยวิธีนี้นะฮะ เราก็ไปดูพิพิธภัณฑ์ซึ่งสวยงามมากนะให้ความรู้เรื่องราวของการ ดูแล เลี้ยงนกเหล่านี้นะเพื่อที่ไปจับปลาวิธีการจับปลาเป็นอย่างไรเขาก็บอกแล้วก็ต้องออกเรือออกไปนะฮะ แล้วพอตกค่ำ พวกเราก็ นั่งเรือ นะฮะไปนั่งเรือประมาณสักทุ่มกว่าๆ ก็ปรากฏว่ามี ชาวญี่ปุ่นนะฮะเดินทางมาชม การจับปลาด้วยนก กาน้ำเนี่ย กันเยอะมากเป็นรอบๆนะฮะวิธีการก็คือว่าเราก็ต้อง คือเขาจะอยู่บนเรืออีกลำบนเรือลำหนึ่ง นะพวกเราก็ต้องนั่งเรือลำหนึ่งเนี่ยแล้วก็วิ่งคู่ขนานกันไปในแม่น้ำ นะฮะ สาเหตุที่เขาต้องจุดไฟนะฮะคืออันเนี้ยเขาจะต้องมีการจุดไฟไว้หัวเรือ เป็นไม้ฟืนใส่เข้าไปไฟลุกแดงเลยนะแล้วมันก็จะแตกไฟมันจะตกลงไปในน้ำในน้ำนะฮะ สาเหตุที่ต้องจุดไฟและให้ไฟตกลงไปในน้ำเนี่ยมันจะไปทำให้ปลาเนี่ยออกมาพอปลาออกมาปุ๊บเขาก็ปล่อยนกลงไป นะนกก็ต้องมีเชือกติดอยู่ นกนี่ก็พอลงไปปุ๊บเนี่ยนะฮะ มันก็จะแหวกว่ายใต้น้ำนะแล้วไปสอยปลาขึ้นมานะพอกินปลาขึ้นมาได้ชาวนาก็ดึงขึ้นมาชาวประมงก็ดึงขึ้นมาแล้วก็ล้วงเอาปลาออกจากคอ ของนกแล้วก็ใส่ไว้ใน ตะกร้านะฮะก็ทำอยู่อย่างเงี้ยเราต้องดูเนี่ยประมาณสัก สามสิบ นาทีสนุกมาก เป็นเป็นประสบการณ์การท่องเที่ยวที่ชาวคณะ Around the World นั้นประทับใจมากนะฮะถ้าใครไปที่กิฟูนะฮะสามารถที่จะไป ชมได้นะฮะแล้วก็คณะของเราเนี่ยวันนั้นก็ พักที่โรงแรมมิยาโกะที่กิฟูสวยมากนะฮะ เป็นโรงแรมที่สวยมากมิยาโกะที่นั่นด้านหลังเนี่ยจะมองเห็นแม่น้ำแล้วก็ภูเขาซึ่งมีปราสาทกิฟูอยู่บนยอดเขาปราสาทแห่งนี้เป็นของ โอดะ โนบุนางะนะฮะซึ่งถือได้ว่าเป็นซามูไรเบอร์หนึ่งของคนญี่ปุ่น นะฮะแล้วก็เป็นคนเป็นวีรบุรุษคนแรกของญี่ปุ่นที่พยายามรวบรวม แผ่นดินญี่ปุ่นเนี่ยให้เป็น อันหนึ่งอันเดียวกันนะฮะท่านที่สนใจประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นก็คงจะรู้จักโอดะเป็นอย่างดีนะฮะเดี๋ยวเราพักสักครู่นะฮะช่วงหน้าจะพาไปที่เกียวโตครับ เราได้มาวัดมาศาลเจ้าซึ่งอยู่ในฉากภาพยนตร์ สวยๆของฮอลลีวูดหลายต่อหลายเรื่องถ่ายภาพกันนะฮะกลางร่ม ใสๆเนี่ยนะฮะ กลางสายฝนแล้วก็ฉากหลังเป็นบันได ของวัดเนี่ยนะโอ้ สวยงามนะครับ หลายท่านก็ชอบใจกันเลยนะฮะอันนี้ก็ได้เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่พวกเราได้มาเที่ยวกันในทริปนี้ พูดง่ายว่าญี่ปุ่นน่าเที่ยวมากนะ
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย
ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ราคาถุงละ เก้าสิบ บาทและยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ราคาถุงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือสั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท around the world thailand ดอท คอม ก็ถึงช่วงที่สองนะครับของรายการ Top of the World ในวันนี้นะครับผมก็กำลังพาทุกท่านไปเที่ยวญี่ปุ่นในทริปที่พวกเราเดินทางไปญี่ปุ่นเมื่อ เอ่อเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมานะฮะ เอ่อออกจาก กิฟูซึ่งไปดู วิถีชีวิตการจับปลาด้วยนกกาน้ำแล้วเนี่ยนะฮะ เราก็เดินทางต่อไปนะฮะแล้วก็ไปดูสวนดอกไม้นะฮะซึ่งสวนดอกไม้แห่งนี้เนี่ยนะก็คือสวนดอกไม้ฮานาโนมิยาโกะเนี่ย โอ้ไปวันนั้นเนี่ยนะดอกไม้บานสะพรั่งนะครับสวยงามแล้วก็ แดดออกพอดี และที่สำคัญก็คือว่าภูเขาไฟฟูจิซึ่ง ทุกคนอยากเห็นมากเนี่ยนะมันโผล่มาด้านหลังของสวนดอกไม้พอดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้สมาชิกของเราเนี่ยโอ้มีความสุขคึกคักกันมากนะฮะ กล้องเกริ่งนะฮะแล้วก็การ action การถ่ายภาพสนุกสนาน ไม่ว่าจะเป็นชาวญี่ปุ่นหรือว่านักท่องเที่ยวจากต่างชาติอย่างเรานะครับภูเขาไฟฟูจิโผล่มาทางด้านหลังของสวนดอกไม้แห่งนี้เนี่ยหลังจากนั้นเราก็เห็นภูเขาไฟอยู่อีกระยะหนึ่งนะครับแต่สวนดอกไม้กับภูเขาไฟฟูจิเนี่ยมันลงตัวกันจริงๆนะฮะถ้าท่านอยากชมเดี๋ยวจะชวนไปเที่ยวญี่ปุ่นกันในเดือน กันยายนและก็ตุลาคมนะฮะจบจากสวนดอกไม้ เราก็ไปเที่ยว ที่ทางเข้าเทือกเขาแอลป์นะฮะซึ่งเป็น บริเวณที่เป็นเหมือนกับ อุทยานแห่งชาตินะฮะ เป็นจุดที่ทุกคนสามารถเดินทางไปพัก ไป backpack ไปเดินป่านะฮะสวยงามมากและก็ชาวญี่ปุ่นเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับในวันนั้น สมาชิกของเราบางท่านก็บอกว่านานแล้วนะที่มาญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้ออกมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ส่วนใหญ่ก็อยู่แต่ในตัวเมืองนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปที่เกียวโต ที่เกียวโตเนี่ยก็เพื่อที่จะไปชมงานเทศกาลอุบงนะครับคือเขามีความเชื่อว่า บรรพบุรุษเนี่ยจะกลับบ้าน ก็จะมีการจุดโคมไฟ ให้บรรพบุรุษเนี่ยกลับมาบ้านส่องเป็นทางนำให้โคมไฟเนี่ยนำบรรพบุรุษนำวิญญาณนำภูตผีปีศาจที่เป็น ปู่ย่าตายายเนี่ยกลับมาที่บ้าน แล้วก็วันกลับก็จะจุดโคมไฟจุดไฟเพื่อบอกทางฮะให้กับ บรรพบุรุษเนี่ย ได้คืนไปสู่สวงสวรรค์ ความเชื่อเนี่ยมันมีมาหลายร้อยปีแล้วจัดขึ้นที่นี่มาเป็นประจำ ตามตำนานก็บอกว่า มาจาก พระโมคคัลลานะฮะใน พุทธศาสนามหายาน ที่พระโมคคัลลานั้นเนี่ยลงไปโปรด มารดาพยายามที่จะ ส่งข้าวปลาอาหารให้แต่ก็ไม่ถึง มารดาของตัวเองก็กลับมาปรึกษาพระพุทธเจ้า พระเจ้าก็แนะนำว่าก็จะต้องมีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เป็นประจำนะให้กับวิญญาณบรรพบุรุษนะพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับ ท่านก็ทำและก็สามารถที่จะส่งข้าวปลาอาหารนะฮะให้มารดาตัวเองได้แล้วก็พ้นจากนรกในที่สุด นะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อที่มีมา ที่ญี่ปุ่น แล้วก็มีการทำกิจกรรมนี้กันพวกเราเนี่ย ก็ โชคดีตรงที่ว่าวันนั้นฝนตกมากนะที่เกียวโต ฝนตกจนกระทั่งที่ว่าคนที่มารอตามถนนที่จะดูการจุดไฟบนภูเขาเนี่ย แทบจะหายไปเลย นะแต่พอฝนตกปั๊บเดียวเนี่ยฝนหยุด เราเลยมีโอกาสได้เห็นการจุดไฟบนภูเขา ปกติเขาจะจุดห้า ห้า ห้าลูกนะฮะหมายถึงว่าบนภูเขาทั้งห้าที่อยู่รอบๆเกียวโต แต่เราเนี่ย ก็คงดูได้อยู่จุดเดียวนะก็คือภูเขาไดมอนจินะครับ ก็เห็นอยู่เป็นตัวอักษรขึ้นมาแล้วก็มีชาวญี่ปุ่น ออกมาดูกัน หนาตาแต่อาจจะไม่เท่าในอดีตนะเพราะว่าวันนั้นฝนตกนะเราก็ได้มีโอกาสได้ชม ประเพณีโบราณการจุดไฟบนภูเขา จบจากนั้นเนี่ยเราก็เที่ยววัดนะวัดที่มีที่เป็นศาลเจ้าจิ้งจอก วัดน้ำใสแต่ว่าเจอฝนที่เกียวโตนะครับ ก็เลยได้ไปเดินชม ช้อปปิ้งแทน แล้วอีกวันหนึ่ง เราเดินทางด้วยรถไฟ สายท่องเที่ยวนะฮะซึ่งเขาจะ นำเอารถไฟเดิมเนี่ยมาตกแต่ง โอ้สวยงามมากอย่างที่เห็นนะทำเป็นสีน้ำตาลแดงนะใครไปที่สถานีเกียวโตหรือว่าที่นาราเนี่ยก็จะเห็นขบวนรถไฟขบวนนี้เนี่ยทำโฆษณาอยู่ แล้วเขาดัดแปลงข้างในเนี่ยเป็นเก้าอี้ที่นั่งหันหน้าออกไปหา วิวทิวทัศน์นะครับ แล้วก็มีการขายขนมขายของที่ระลึกบนรถ นั่งแป๊บเดียวจากเกียวโตมาที่นาราเนี่ยเพลิดเพลินนะครับหลังจากนั้นเราก็ไปที่วัดโทไดจิซึ่งเป็นหลวงพ่อไดบุสึองค์ใหญ่ที่สุด ของ ญี่ปุ่นนะคือท่านเนี่ยใหญ่กว่าองค์ที่อยู่คามากุระเพียงแต่ว่าท่านอยู่ใน ศาลาหลังใหญ่ศาลาไม้หลังใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะ ซึ่ง ประดิษฐานพระพุทธรูปเอาไว้เนี่ยที่นั่นมีกวางซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ นารานะครับเราก็ไปย้อนบรรยากาศ หลายท่านก็ไปแล้วล่ะแต่พอมันไม่ได้ไปมาหลายปีก็คิดถึงนะฮะก็ได้ไปไหว้พระได้ไปสัมผัสบรรยากาศที่ ขลังของนาราอีกครั้งหนึ่ง และจากนั้นเราก็เข้าไปที่โอซาก้าโอซาก้าเนี่ยก็คือ ช้อปปิ้งละนะไม่ว่าจะเป็นซินชัยบาชินัมบะนะฮะแล้วก็ที่สำคัญถ่ายภาพกับ กุริโกะเนี่ยเป็นอะไรที่คลาสสิกมากนะฮะ แล้วก็บังเอิญเที่ยวนี้เนี่ยเราไปในช่วงที่นักออกแบบชื่อดังของญี่ปุ่น อิเซมิยาสกิเนี่ยนะฮะเสียชีวิตลง ก็หลายท่านก็เป็นแฟนนะฮะของนักออกแบบรายนี้ก็ได้มีโอกาสไป ดูร้านค้าร้านขายช็อปต่างๆที่มีสินค้าของเขาวางอยู่ นะก็ได้ซื้อกลับมาเป็นที่ระลึกกัน นะครับเราก็มาจบทริปของเราเนี่ยที่ Outlet ริงกุ แล้วก็โรงแรมสตาร์เกต เพราะว่าเราลงเครื่องบินที่นาริตะ เราเที่ยวมา ห้า คืนนะฮะเพื่อจะมาขึ้นเครื่องบินที่โอซาก้าที่สนามบินคันไซ ซึ่งเป็นสนามบินกลางทะเลนะครับ พักอยู่ที่สตาร์เกตทานอาหารอยู่บนชั้น ห้าสิบสี่ ทั้งอาหารเช้าและก็อาหารค่ำก็ได้บรรยากาศของการท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ช้อปปิ้ง สั่งลาที่ เอาเลทที่ริงกุ นี่ก็เป็นสรุปสั้นๆนะฮะของทริปที่มีความ ประทับใจในระดับ ที่พึงพอใจพอสมควรเลยแหละนะฮะได้มีภาพสวยๆ นะฮะมี ถึงแม้ว่าเราจะพลาดวัดที่เกียวโต แต่เราก็ได้วัดที่นารา แล้วก็ เราได้มาวัดมาศาลเจ้า ซึ่งอยู่ในฉากภาพยนตร์ สวยๆของฮอลลีวูดหลายต่อหลายเรื่องถ่ายภาพกันนะฮะกลางร่ม ใสๆเนี่ยนะฮะ กลางสายฝนแล้วก็ฉากหลังเป็นบันได ของวัดเนี่ยนะโอ้ สวยงามนะครับ หลายท่านก็ชอบใจกันเลยนะฮะอันนี้ก็ได้เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่พวกเราได้มาเที่ยวกันในทริปนี้ พูดง่ายว่าญี่ปุ่นน่าเที่ยวมากนะโดยเฉพาะยิ่ง ในช่วงที่กำลังจะถึงอีก สองสาม เดือนข้างหน้าอีกเดือนสองเดือนข้างหน้าเนี่ยก็คือช่วงใบไม้เปลี่ยนสีนะครับซึ่งผมขออนุญาต แนะนำสองทริปนะครับที่จะเชิญชวนทุกท่านเดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่นทริปที่หนึ่งนะครับก็คือเป็นทริปที่ เป็นทริปใบไม้เปลี่ยนสีที่ภูมิภาคโทโฮกุแล้วก็ไปเที่ยวเกาะซาโดะนะฮะอันนี้ก็เจ็ดวันห้าคืน บินโดยสายการบินไทยนะครับออกเดินทางเนี่ยวันที่เก้า กับวันที่สิบห้าตุลาคมเก้าถึงสิบห้าตุลาคมทริปนี้ก็จะมีคุณหมอก้องนะฮะคุณหมอเอ่อสรวิทย์สุบุญ นำคณะเดินทางไปด้วยนะครับทริปนี้เราก็จะเที่ยวภูมิภาคโทโฮกุซึ่งถือได้ว่า เป็นเทือกเขาเป็นภูมิภาคที่มี ใบไม้เปลี่ยนสีสวยงามมากที่สุดแห่งหนึ่งของญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เกาะซาโดะซึ่งเป็นเกาะที่มีความ สวยงามนะฮะในช่วงนั้นเนี่ยเรียนเชิญเลยแล้วออนเซ็นนะครับไปญี่ปุ่นในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ยหนาวๆเนี่ยนะฮะต้องออนเซ็นกันนะฮะเราจัดโรงแรมออนเซ็นให้กับท่านเนี่ยหลายจุดเลยทีเดียว แล้วก็อีกทริปหนึ่งนะฮะก็จะจัดก่อนหน้านั้นก็คือ เป็นใบไม้เปลี่ยนสี ในช่วงแรกของญี่ปุ่น เราจะไปเที่ยวที่ Japan Alps ของญี่ปุ่นนะปกติ Japan Alps เนี่ยทุกท่านจะนึกถึงกำแพงหิมะสูงๆนะฮะแต่ว่า Japan Alps เนี่ยก่อนที่จะหิมะจะมาเนี่ยมันก็คือใบไม้เปลี่ยนสีที่สวยงาม นะครับแล้วก็เดินทางเนี่ยวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนะครับแล้วก็กลับวันที่สามตุลาคม ทริปนี้เนี่ยก็จะออกเดินทางกันในปลายเดือนกันยายน ยังไงก็เชิญติดตามนะฮะ นอกจากนั้นเราก็จะมีทั้งผลไม้ที่เป็นองุ่นนะฮะ ขนมไหว้พระจันทร์ยังคงมีจำหน่ายให้กับทุกท่านเช่นเคยนะครับ ที่ Around the World นะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามและก็สนับสนุนพวกเราบริษัท Around the World มาด้วยดีโดยตลอดนะครับ กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า ผมจะพาทุกท่านมาเที่ยวฮาลองเบย์มาล่องเรือที่ฮาลองเบย์เพราะว่าเราจะจัดทริปนี้ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้ารอติดตามนะครับ วันนี้สวัสดีครับ